นะ ไปเรื่อยๆตามลำดับ โอเคไหมครับ นะ เป็นไปตามนี้แล้วเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แหละ แล้วพ่อแม่จะต้องทำอย่างไรบ้างมันมีกระบวนการอย่างนี้ เอาละ อ่ะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนักเรียน งานอนามัยแม่และเด็กเนี่ย เริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่อาหารการกินคุณแม่ต้องตั้งครรภ์ต้องสร้าง วิถีชีวิตเรื่องของการกินเพื่อสุขภาพและประโยชน์ของลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์อาหารที่ไม่จำเป็นหรือ อาหารเป็นเศษอาหารหรือเป็นพวกอาหารขยะพวก กรอบๆอะไรนั้นก็ไม่ควรกินนะก็เลือกอาหารที่เป็นอาหารหลักๆพวกโปรตีนนะครับประเภทคาร์โบไฮเดรตหรือโปรตีนจำนวนมากโดยเฉพาะโปรตีนจากปลาอาหารที่ย่อยง่าย พวกนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวเรามากนะครับแล้วในลำดับถัดไป เมื่อเกิดการตั้งครรภ์เสร็จ สิ่งที่คุณแม่ต้องทำคือการดูแลสุขภาพของจิตใจให้เข้มแข็ง แล้วเมื่อตั้งครรภ์อย่างมีความสุขแล้วสุขภาพแข็งแรงจะทำให้ลูกที่อยู่ในครรภ์เนี่ยมีความสมบูรณ์เพราะเมื่อออกกำลังกายนะครับจะมีสารสุขเขาเรียกว่าเอนโดรฟินหลั่งออกมา จะหลั่งออกมาช่วยลดความวิตกกังวลและความปวดเมื่อยนะครับ เวลาเราตกใจเนี่ยสารอะดรีนาลินสเตียรอยด์มันหลั่งออกมา เราก็จะปวดเมื่อยแล้วก็เซลล์มันก็ตายมันไม่มีคุณภาพนักเรียนนั่งเรียนครูมากเครียด นะครับเซลล์ใบหน้าก็ตายเหี่ยวย่นไวนะครับจะบอกไว้ให้ แล้วเมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือการฝากครรภ์พบไปหาหมอพบแพทย์มีการตรวจครรภ์คุณแม่ทุกคนที่จำเป็นต้องฝากครรภ์และควรเริ่ม ฝากครรภ์เนี่ยตั้งแต่รู้ตัวเองว่าประจำเดือนขาดไปสองสัปดาห์จดไปด้วยนะครับอย่าเพลินนะเผื่อมีข้อสอบ ประจำเดือนขาดไปประมาณสองสัปดาห์เพราะในช่วงสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยเป็นช่วงที่ยังมี ความเสี่ยงต่อการ แท้งได้ง่ายสามเดือนแรกเข้าใจไหมครับนะ เผื่อนักเรียนอาจจะเป็นแม่ในอนาคต คุณหมอจะตรวจเลือดและตรวจปัสสาวะเพื่อตรวจหาโรคแอบแฝงเมื่อไปฝากครรภ์นะครับที่ส่งผลต่อลูกน้อยในครรภ์เช่นมีโรคอะไรบ้างตับอักเสบบี โรคเอดส์โรคซิฟิลิส ถ้าพบแล้วจะได้ช่วยป้องกันและรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเพราะการฝากครรภ์ตามที่คุณหมอนัดเป็นสิ่งที่ดีจะช่วยตรวจพบความผิดปกติของการ ตั้งครรภ์ของทารกที่อยู่ในครรภ์นะครับตั้งแต่แรกเริ่ม นะครับแล้วคุณแม่เมื่อทราบถึงสาเหตุความผิดปกติเกิดขึ้นคุณแม่จะได้เตรียมตัวได้พร้อมนะครับผ่านนะการฝากครรภ์เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับนักเรียนเอาต่อมานะครับครูจะไหลภาพต่อนะครับ ต่อมาสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมก็คือ ติดตามการเติบโตของทารกที่อยู่ในครรภ์นะครับลูกน้อยที่เจริญเติบโตอยู่ในท้อง ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกนักเรียนสังเกตนะ ลูกรู้มากกว่าที่คุณพ่อคุณแม่คิดเพราะพ่อแม่ยังสามารถสื่อสารกับลูกได้โดยการอะไรครับ ที่เขาสื่อในโฆษณาทีวี การพูดคุย ร้องเพลง รูปไล้สัมผัสบริเวณหน้าท้อง ลูกจะรู้สึกดิ้นและพลิกตัวตอบรับ และมีความหมายให้เห็น นักเรียนเห็นไหมถีบเท้า เอียงซ้ายโยกซ้ายโยกขวาอันนั้นคือความหลากหลายแล้วก็สามารถให้ทารกในครรภ์เนี่ยมีโอกาสรอดชีวิตแล้วก็มีการพัฒนาการที่ดี นะครับ เมื่อเมื่อการพัฒนาเกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายการตั้งครรภ์ก็เกิดขึ้น สุดท้าย นะครับสุดท้ายเด็กที่อยู่ในครรภ์ก็เตรียมความพร้อมยามที่ตั้งครรภ์คุณแม่มักจะวิตกกังวลเสมอ นะครับว่าลูกเกิดมาจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยคือหลากหลายความคิด ทีนี้ หลักของอนามัยแม่และเด็กเมื่ออยู่ในในตัว ตัวหลักวิชาการแล้วว่าเฮ้ยมีการตั้งครรภ์เนี่ยจะมีคำถามเสมอว่าเราจะต้องทำตัวอย่างไรบ้างไปดูพร้อมกัน หลักอนามัยแม่และเด็กคือหนึ่ง ถ้ามีประจำเดือนไม่มาหรือตั้งครรภ์ควรไปพบแพทย์ จำไว้เลยนะครับ ประจำเดือนขาดกี่สัปดาห์ครับนักเรียน สองสัปดาห์จำไว้นะครับ ควรไปพบแพทย์ สองระหว่างตั้งครรภ์ต้องดูแลตนเองที่บอกไปเมื่อกี้ตามลำดับ เหตุผลเพราะว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เช่นแพ้ท้องปวดเมื่อยเป็นตะคริวปวดหลังจุกเสียดแน่นอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นหลัง หลังตั้งครรภ์เกิดจากโรคหรือความผิดปกติต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงภายในฮอร์โมนในระหว่างตั้งครรภ์ตั้งมากมายนะครับคุณแม่สามารถเรียนรู้เตรียมตัวรับมือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินการใช้ชีวิตประจำวันการออกกำลังกายหรือการมีเพศสัมพันธ์เพื่อจะได้ปฏิบัติตนได้ถูกต้องเหมาะสมนะครับ แล้วไม่สงสัยอะไรก็ให้ปรึกษาแพทย์นะครับเนี่ยคือข้อดีสามก่อนถึงวันกำหนดคลอดต้องเตรียมเสื้อผ้า โอ้ตรงเนี้ยสำคัญนักเรียน ต้องเตรียมเสื้อผ้า อ่ะมาดูการเตรียมเสื้อผ้าก่อนนะครับต้องทำไงบ้าง นะครับ หนึ่งนักเรียนดูไม่รู้เลยเลยต้องมีอะไรบ้าง หนึ่ง ข้าวของที่เป็นจำเป็นต้องใช้นะ ของเด็กนะครับ มี หมวกใบน้อยไว้คลุมศีรษะในวันที่แดดร้อนและอากาศหนาวเห็นไหม เด็กจำเป็น เสื้อผ้า เสื้อผ้าที่เป็นผ้าฝ้าย คอกว้างจำนวนหกตัว นะครับเสื้อ ที่เป็นผ้าฝ้ายจำนวนหกตัวชุดกันหนาวสองชุด นะชุดกันหนาวสองชุดเด็กภาวะปกติเขาก็หนาวนะครับเข้าใจนะ ต้องมีสองชุด ผ้าพันตัวผืนใหญ่ประมาณสองผืน ผ้าพันตัวผืนใหญ่ เวลาเช็ดแล้วก็ผืนใหญ่สาเหตุทำไมต้องมีผืนใหญ่เวลาเขาคลอดมาเล็บเขาคมมากเหมือนใบมีดเลยจะมากรีดหน้ากรีดอะไรเกาหน้าเกาตาเป็นบาดแผลเกี่ยวตาตาบอดได้นะเขาจึงเอาผ้าขนหนูผืนใหญ่รัดตัวไว้เห็นไหมครับเช็ดตัว แล้วก็ถุงเท้ามือรองเท้าผ้าอย่างละสองคู่ ก็พอแล้วถุงมือใส่ไว้เพื่อไม่ให้เอาเล็บไปเกาอะไร เกาหน้า เท้าก็เหมือนกันนะ แล้วก็ชุดผ้ายืดหกชุดถุงมือสองคู่ผ้าอ้อมสองโหลผ้าอ้อมไว้ทำอะไร เอาไว้ห่อแทนแพมเพิร์สนึกภาพออกนะเวลาสับเปลี่ยน แล้วก็ผ้าเช็ดตัวเนื้อนุ่มสองผืนผ้าอ้อมสำเร็จรูปสองกล่องตะกร้าใส่ผ้าอ้อมสองใบสำลีเข็มกัดซ่อนปลายตัวใหญ่นะครับถ้ามีโลชั่นหรือน้ำมันทาตัวทารกเวลาเขาคลอดมาผิวเขาแห้ง แล้วตามด้วย กรรไกรตัดเล็บเด็กอ่อนครีมทา กัน ผื่น เนื่องจากใช้ผ้าแล้วเด็กเขามีผื่นแพ้ ดังนั้นสิ่งที่พูดมานี่คือจำเป็นให้เด็กทั้งหมดนะครับส่วนรายละเอียดนักเรียนลองถามพ่อแม่ดูและที่สำคัญเนี่ยเด็กตัวน้อยๆเนี่ยเขาต้องการอย่างนี้เลยที่ครูบอก ที่เกิดมาเนี่ยนะครับตามนี้เลย นะ ตามนี้เลยครับ เนี่ยคืออนามัยแม่และเด็กเด็กต้องมีความพร้อมทุกด้าน นะครับความพร้อมทุกด้าน เนี่ย ถ้าเราไม่มีเรื่องการวางแผนการปฏิบัติตัวต่อเด็กการเตรียมความพร้อมเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญนะครับ เออครูอยากให้นักเรียนดูนี่อีกอันหนึ่งนักเรียน อยากดูไหม อยากไหมครับ เหมือนบังคับเนาะ นักเรียนครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้ เนี่ยเด็กเมื่อกินนมแม่เนี่ยประมาณหกเดือนเนี่ย แต่ถ้าแรกเกิดแรกเกิดนะครับเอาแรกเกิดก่อนก่อนก็ได้แรกเกิดจนถึงหกเดือนเนี่ยเขาให้ทารกที่เกิดมาหกเดือนกินนมอย่างเดียวโดยไม่ต้อง ให้อาหารอื่นแม้แต่น้ำ นะครับเพราะอะไรเพราะนมแม่มีสารอาหารครบถ้วนเพียงพอครูผ่านตรงนี้นะครับ จะได้รู้ไว้ พอหกเดือน หกเดือนเกิดขึ้น เขาให้กินอาหารหนึ่งมื้อ นะครับ กินข้าว สามช้อนนะครับข้าวบดนะไม่ใช่ข้าวเป็นเม็ดๆข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็มีไข่แดงนะครับครึ่งฟองปลาสองช้อนตับบดหนึ่งช้อน เนี่ยสมัยนักเรียนตอนเด็กแล้วผักสุกอีกอะไรก็ได้มะเขือผักสีหลากสี ผักใบผักยอดก็ได้ตำลึงอะไรได้หมดแล้วผลไม้เป็นส่วนนะครับมะละกอสองชิ้นหรือส้มแค่นั้น ต่อไปพัฒนาการต่อไปก็คือพอถึงเจ็ดเดือน นะครับ กินอาหารหนึ่งมื้อ นะครับมีดังต่อไปนี้เพิ่มข้าวเป็นจากซ้อนสามเป็นกี่ช้อน สี่ช้อนเนื้อสัตว์เพิ่มขึ้นไหมครับ เพิ่มขึ้น แล้วผักสุกล่ะ เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับเปรียบเทียบให้ฟัง มะละกอสุกนะครับ เท่าเดิมผลไม้พอเปรียบเทียบมาเป็น แปดถึงเก้า เดือนอาหารเริ่มมากขึ้นน้ำหนักสัดส่วนดูที่ลูกกินอิ่มนะครับครูจะสไลด์ไปเรื่อยๆให้เห็นนะครับสัดส่วนของกินเพิ่มมากขึ้นแต่หลักโภชนาการอาหารเท่าเดิม นะครับนะโดยประมาณเอาละวันนี้ครูคงจบเพียงเท่านี้แหละนะครับ เหตุผลเพราะว่าเรื่องของอาหารการกินสำคัญหมดนะครับอนามัยแม่และเด็กนักเรียนไปรู้อ่านองค์ประกอบเอาเพราะเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิตของเด็กสำคัญก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับวันนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ